ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่หนึ่งค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สองค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สามค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์ตัวที่สี่ค่ะ
ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง บริการรับส่งสินค้า ปลอดภัยรวดเร็วทันใจได้มาตรฐาน สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One ภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง ดิฉันทัศนีประธานชมรม
ดิฉันกัลยาณีรองประธานชมรม
ฉันดาวเรืองเลขานุการชมรม
ดิฉันณัฐพรผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
บริษัทภูเขียวรุ่งเรืองขนส่งนำโดยคุณวรพจน์เหมือนพันธ์มีพนักงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เราได้น้อมนำแนวพระราชดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยที่ทำการชมรมตั้งอยู่ที่บ้านเรือหมู่สองตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง คนแบ่งเป็นสมาชิกสามัญ หนึ่งร้อยสิบสี่ คน สมาชิกสมทบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน
มีแผนปฏิบัติการตาม สาม ยุทธศาสตร์หลักโดยทุกกิจกรรมมีการกำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายระยะเวลางบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน
วางแผนพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้หลักสามกมีแผนการดำเนินงานระยะสั้น หนึ่ง ปี ระยะยาว ห้า ปี และมีโรดแมพก้าวสู่ระดับเงินทองเพชรและยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด
โดยมีคณะกรรมการจำนวน ยี่สิบ คนที่มาจากการเลือกตั้งโดยสมาชิก มีวาระดำรงตำแหน่ง สอง ปี เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน
โดยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็น ห้า ฝ่ายประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายจัดหาทุน สอง ฝ่ายกิจกรรม สาม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สี่ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ ห้า ฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผล
ทั้งนี้มีระเบียบและข้อบังคับที่ชัดเจน มีการประชุมทุกวันพุธที่ สาม ของเดือน
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ที่ปรึกษาชมรมประกอบด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายอำเภอภูเขียว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตหก สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิ สาธารณสุขอำเภอภูเขียว กำนันตำบลกุดยม และรองเจ้าคณะอำเภอภูเขียว
สำหรับการบริหารกองทุนชมรมมีบัญชีเฉพาะมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจน ต้องผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการทุกครั้งและต้องส่งหลักฐานภายใน เจ็ด วันหลังทำกิจกรรมเสร็จ
ทั้งนี้กองทุนชมรมได้รับสนับสนุนร่วมปีละ แปดหมื่น บาทจากบริษัท สามหมื่น บาท หน่วยงานภาครัฐและเอกชน สามหมื่น บาท และจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชมรม สองหมื่น บาท ปัจจุบันยอดเงินคงเหลือ สามหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งนำมาดำเนินกิจกรรม ยี่สิบหก กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับ สาม ยุทธศาสตร์หลัก และตอบสนองความต้องการของสมาชิกดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
ต รณรงค์ปลูกจิตสำนึกและการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มี เก้า กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง มหกรรมรวมพลคน To be Number One Run for Right ชิงถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อม
สอง เดินวิ่งเต้นและปั่นต้านภัยยาเสพติด สาม ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดร่วมกับอำเภอภูเขียว
สี่ ทู บี สัญจรจัดคาราวานรถรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ห้า พนักงานดีเด่น คัดเลือกพนักงานต้นแบบปลอดยาเสพติด หก จัดกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี
เจ็ด To be number one Volunteer แปด To be number one Idol and Cover Dance เก้า To be number one Junior พี่ชวนน้องทำความดี
ยุทธศาสตร์ที่สอง
ยุทธศาสตร์ที่สอง
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิกในชมรมมี สิบ กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง อบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำ To be Number One รุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด
สอง เพื่อนช่วยเพื่อนปรับทุกข์สร้างสุขแก้ไขปัญหาพัฒนา อี คิว ในศูนย์เพื่อนใจ เปิดให้บริการช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงทุกวัน สาม เวทีคนกล้าใครติดยายกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
รับรองสมาชิกเดือนละหนึ่งครั้ง ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอภูเขียว
สี่ โรงงานสีขาวสร้างอาชีพสร้างรายได้กับสมาชิกร่วมกับอำเภอภูเขียว ห้า ดนตรีบำบัดใช้เสียงเพลงเป็นสื่อเพื่อพัฒนาจิตใจ หก จิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน
เจ็ด ค่ายพุทธธรรมนำชีวีห่างไกลยาเสพติด แปด ครอบครัวอบอุ่นเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัว เก้า ค่ายยายแมนคืนความหวังสู่ชุมชน และสิบเพื่อนใจสัญจรนำกิจกรรมออกสู่ชุมชน
ยุทธศาสตร์ที่สาม
ยุทธศาสตร์ที่สาม
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มี เจ็ด กิจกรรมได้แก่
หนึ่ง ทู บี สัญจร ศึกษาดูงานกับชมรมต้นแบบในจังหวัดชัยภูมิปีละ สี่ ครั้ง อาทิบริษัทโตโยต้าคุณวาสี ชุมชนบ้านโนนเสาเอ ชุมชนบ้านกุดยม เรือนจำภูเขียว สำนักงานคุมประพฤติภูเขียว โรงเรียนเพชรพิทยาคาร และโรงเรียนภูเขียว
สอง จัดสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างชมรมเก่าและใหม่ ปีละสองครั้ง
สาม เป็นวิทยากรช่วยจัดตั้งชมรมใหม่ในพื้นที่ สี่ อำเภอรวม แปด ชมรมได้แก่ อำเภอบ้านแท่น สาม ชมรมเกษตรสมบูรณ์ สอง ชมรมจตุรัส สอง ชมรม และเนินสง่า หนึ่ง ชมรม
สี่ To be Smart Network เชื่อมโยงเครือข่ายชมรม สมาชิกสามารถติดต่อแชร์ข้อมูลและขอคำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ห้า ตลาดนัดความดี เวทีแลกเปลี่ยนผลงานและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ระหว่างเครือข่ายสร้างรายได้และแรงบันดาลใจ
หก ทู บี Family จับคู่พี่เลี้ยงระหว่างชมรมเก่าและใหม่ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง
เจ็ด Young Trainer พัฒนาแกนนำรุ่นใหม่ให้เป็นวิทยากรขยายเครือข่ายสู่กลุ่มเด็กปฐมวัยและเยาวชนในชุมชน
โดยชมรมของเราได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนที่ให้การสนับสนุนงบประมาณและเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
จากความมุ่งมั่นของชมรมที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้ชมรมของเราสามารถดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการครบทั้ง ยี่สิบหก กิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยมีระบบติดตามประเมินผลผ่านการประชุมประจำเดือน ประเมินผลความพึงพอใจหลังกิจกรรม รายงานผลรายไตรมาส และสำรวจความต้องการของสมาชิกทุก หก เดือน เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการด้านการทำงานอย่างต่อเนื่อง
จนเกิดเป็นกิจกรรมที่ชมรมภาคภูมิใจได้แก่ โครงการขนส่งปลอดภัยได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่น Young Trainer สร้างเครือข่ายเยาวชน ผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้า สิบเอ็ด สี และศูนย์เพื่อนใจวัยทำงานที่เป็นต้นแบบของจังหวัด
สำหรับผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของชมรมทั้งภายในและภายนอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์เพื่อนใจมีสมาชิกเข้าใช้บริการ หนึ่งร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็นกิจกรรมสร้างสุข สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พัฒนา อี คิว สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้คำปรึกษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้สมาชิกทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สอง สมาชิก สามสิบ คนมีรายได้เพิ่มจากการทอผ้าขาวม้า สิบเอ็ด สีเฉลี่ยเดือนละ สี่พัน บาท
สาม พี เอ นามสมมุติสมาชิกที่ผ่านโครงการใครติดยายกมือขึ้น นอกจากเลิกยาเสพติดและกลับมาทำงานได้แล้ว ยังอุทิศตนเป็นจิตอาสาดนตรีบำบัดที่โรงพยาบาลภูเขียว
สี่ บริษัทได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นและผ่านมาตรฐานโรงงานสีขาวจากอำเภอภูเขียว
ห้า คุณพรพลเหมือนพันธ์เจ้าของบริษัทได้รับการยกย่องเป็นบุคลากรดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับอำเภอภูเขียว
หก คุณจันทิพย์นิสัยกล้าสมาชิกชมรมได้รับรางวัลอสมดีเด่นจิตอาสาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับเขตเก้า
เจ็ด ชมรม To Be Number One ได้รับรางวัลดีเด่นระดับอำเภอประเภทสถานประกอบการ
แปด ชมรมของเราคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันรักษโลกในงานมหกรรมรวมพลคน To Be Number One อำเภอภูเขียว
เก้า ชมรมของเราได้รับรางวัลพัฒนาทักษะการทำงานและมีสมาชิกจำนวน ห้า คน ได้รับการยกย่องเป็นพนักงานดีเด่น สิบ ชมรมของเราได้รับรางวัลชนะเลิศในการนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One ประเภทสถานประกอบการระดับจังหวัดชัยภูมิ
สิบเอ็ด ผลงานของชมรมได้ขยายสู่เครือข่ายจนประสบความสำเร็จโดยมีหน่วยงานได้รับรางวัลทั้งระดับเงินและระดับทองได้แก่ โรงเรียนเพชรวิทยาคาร อำเภอภูเขียว สำนักงานคุมประพฤติ ชุมชนบ้านโนนเสาเอ ชุมชนบ้านกุดยง เรือนจำภูเขียว อำเภอเมืองชัยภูมิ และอำเภอเกษตรสมบูรณ์
สิบสอง ส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนบ้านเรือหมู่สอง ทั้งผู้เสพ ผู้ค้า ผู้บำบัดมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง
และ สิบสาม เป็นที่ศึกษาดูงานของชมรมในจังหวัดชัยภูมิปีละสี่ครั้ง
แล้วแล้วแล้วการสร้างความต่อเนื่องและยั่งยืน ชมรมของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
หนึ่ง เรามีการจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจนโดยคณะกรรมการ เพื่อวางแผนปฏิบัติการระยะสั้นระยะยาวให้ตรงตามความต้องการของสมาชิก สร้างความต่อเนื่องและยั่งยืน สอง รณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง รวม สี่สิบแปด ครั้งต่อปี โดยผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ TikTok จดหมายข่าวและกิจกรรม To Be สัญจร
สาม มีการสำรวจความสนใจและความต้องการของสมาชิกอย่างสม่ำเสมอทุก หก เดือน เพื่อนำมาข้อมูลมาปรับปรุงแผนกิจกรรมให้ตรงกับความต้องการของสมาชิก
สี่ มีกิจกรรม Young Trainer และ To Be Family ถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ สี่ แล้วเลยค่ะ
ห้า มีการคัดเลือกและจัดสรรงบประมาณเพื่อส่งสมาชิกเข้าร่วม To Be Number One Camp ระดับประเทศปีละ สี่ คน
หก มีการเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ทุกเดือนและจัดเก็บข้อมูลสมาชิกในระบบ Google Sheet และแฟ้มทะเบียนสมาชิก จากนั้นตรวจสอบปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยทุกปี สุดยอดอีหลีเด้อ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี พวกเราทุกคนเห็นคุณค่าของโครงการ To Be Number One พวกเราให้สัญญาว่าภูเขียวรุ่งเรืองขนส่ง จะสร้างความเป็นหนึ่ง สร้างเครือข่าย โดยไม่พึ่งยาเสพติด เรารักทูลกระหม่อม ทรงพระสเลนเดอร์ ขอบคุณค่ะ